สวัสดีครับผมบอย BORN TO BEER นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้งานเปรียบเทียบ tap 2แบบนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ แบบแรกก็จะเป็น tap ที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับ ก็จะเป็น tap ที่ไม่สามารถควบคุมการไหลของน้ำเบียร์ได้นะครับ เวลาเรา tap เบียร์เนี่ยการไหลของน้ำเบียร์จะขึ้นอยู่กับเราโยกคันโยกตรงนี้นะครับ ถ้าเราโยกน้อยแค่ไหนเนี่ยเบียร์ก็จะออกแค่นั้นนะครับความยากของมันก็คือถ้าเราใช้ tap เบียร์ที่มี carbonation เยอะๆ หรือว่า carbonation ยังไม่ stable เนี่ยการใช้ tap แบบนี้ก็จะคุมพวกฟองได้ยากมากนะครับผมเราต้องหาจุดที่มันพอดีที่จะทำให้น้ำเบียร์ออกมาฟองไม่เยอะนะครับผมซึ่งอาจจะต้องใช้ฝีไม้ลายมือนิดนึงเนาะบางทีก็ลำบากพอสมควรนะครับโอเค แล้วอีกแบบหนึ่งนะครับผมตัวนี้ก็เป็น Picnic Tap นะครับที่ผมเพิ่งได้มาใหม่เนาะแล้วก็ลองใช้ไปแล้วนะครับเขาบอกว่า tap ตัวนี้ก็จะเป็น tap ที่ออกแบบมาเพื่อให้การรินเบียร์เนี่ยมีฟองน้อยนะครับผมซึ่งผมใช้ดูแล้วนะครับ มันมีฟองน้อยมากๆนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปลองใช้งานเปรียบเทียบไปให้ดูเนาะไป โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มจากแบบแรกนะครับ เป็นแบบที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับ เวลารินก็จะไปอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆกด จะเห็นว่าคือแบบต้องหาตำแหน่งที่เครื่องดื่มมันไหลออกช้าๆจริงๆนะ ถ้าเราแบบพลาดนิดนึงเนี้ยจะเห็นว่าฟองเพียบเลยเห็นไหมมันต้องแบบเบาจริงๆอ่ะซึ่งบางทีก็อาจจะลำบากนะครับแต่แถบแบบนี้แต่ถ้าละเมียดละไมนิดนึงก็ทำได้นะครับผมแต่ว่ามันก็ลำบากหน่อย ประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น mini tap โอเคเริ่มเลยนะครับ ก็หมุนตัว tap นะครับ เครื่องดื่มก็จะไหลออกมานะครับ ก็จะเห็นว่าฟองน้อยมากๆนะครับ น้อยจนน่าตกใจว่ามันยังมีความซ่าอยู่หรือเปล่านะครับ แต่จริงๆมันจะมีความซ่าอยู่นะครับผม น่าจะเหมาะกับเพื่อนๆคนไหนที่เอาเครื่องดื่มไปออกบูธประมาณนั้นนะครับ เวลาเราเอา keg ขึ้นรถเนี่ยบางทีมันจะเกิดการกระแทกเนาะแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์มันก็จะพยายามแยกตัวออกมาจากเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็จะทำให้เวลา tap เครื่องดื่มออกมาฟองจะเยอะนะครับผม ถ้ามี tap ตัวนี้ก็จะช่วยได้เยอะนะครับ ก็จะเห็นว่าฟองน้อยมากๆนะครับ โอเค ประมาณนี้ นี่ โอเค ก็จะเห็นว่าผลที่ออกมานะครับ หลังจากที่เราใช้ tap 2แบบเปรียบเทียบกันนะครับ ฟองของเครื่องดื่มที่ออกมาเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญมากๆเลยนะครับ ตัว Picnic Tap เนี่ยผมได้มาจากร้าน What Home Brew Shop นะครับ ตอนนั้นก็ได้มากับตัว What Sharing Kit นะครับ What Sharing Kit ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับผมก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับผม ส่วนถ้าใครไม่ได้อยากซื้อทั้งเซตนะครับ ก็อยากจะได้แค่ตัว Picnic Tap เนี่ยเขาก็มีแยกขายนะครับผมราคาก็อยู่ที่ 1,090 บาทนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ